น้ำมันหอยค่ะ Hej hej.
Hej.
Hej, hej.
Vad vill ni ha för dricka?
Ska ni betala för sig?
Jag betalar alla tre.
Vad snällt.
Du dugar och bockar.
Ja, ja, det är jag som ska tacka.
Så.
Ser du?
Så.
Så, nu får ni välja lite vad ni vill ha.
Hallå.
Ja.
Ja. Johan, börjar du då?
Ja, jag vill ha något starkt.
Stark den.
Ja, starkt. Så starkt som det går vill jag ha.
Ja, de två säger du då.
Ja, den tar vi då.
Ja.
Det är mycket knep här.
Äta thaimat man måste stark, va? Det är riktigt.
Ja, det ska vara starkt.
Det vågar inte jag. Men du har sådana grejer.
Ja, det blir bra så.
Du provar den först, du kan komma och hämta mer också om du
Ja.
Och det är sådana också.
vill.
Om du vill
Varsågod.
buffla på.
Tack för det.
Tack själv.
Det ska ta sig glas. Det finns metall även
Ja, du vill ha pinnar, Johan, va?
Nej, det går inte.
Så. <laughs>
Står där, torrpinnar.
Ja.
Ja. Då ska vi se, vad har du där? Det som är närmast.
Den friterad kyckling.
Ja,
Ska vi sitta inne eller?
ta en, två sådana. Och det är för gott det kommer räcker och grejer, det tar gärna lite grann. Och så kan du ta en slev av det han tog med då. Så det blir lite av varje där. Så blir jättebra. Tack snälla.
Varsågod. Så.
Hej! Då tar jag lite den längst in där.
Ja.
Tackar. Och så kan det räcker så. Kan jag ta lite räkor bara.
Räcker.
Ja. Tack så mycket. Och så kan du ta två sådana kyckling.
Oj.
Två sådana kyckling där.
Flera kyckling.
Så, tack så mycket.
Varsågod.
Tack, tack.
Så.
Jag tar lite nudlar bara.
Ja.
Lite nudlar och en kyckling.
Lite kyckling.
Ja. Nej, jag hade här.
Så. Hej, hej. Har du beställt?
Två skivor, två händer
Ja.
och så lite ben.
1, 2, 3. Behöver du påse?
Ja.
Sådär.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกับสาวอุดรในต่างแดนได้อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กับการทำงานในครัวน้อยๆวุ่นวายวุ่นวายของเราค่ะ วันนี้ สาวอุดรก็จะเข้าครัวทำอาหารเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ โอ้ย <laughs> ผิดค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออก ไปข้างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมก่อนค่ะ <laughs> โอ้ กล่องเหมือนกันค่ะ เหตุการณ์ผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราผิดแบบนี้เราก็ทิ้งไม่ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็คั่วค่ะ ถึงเราผิดพลาดเราก็ต้องพยายามแก้ไข ที่จะมาใช้อะไรนะคะ อุปกรณ์ของเราเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเราจะไปแบบว่า ทิ้งอะไรหรือเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เราทำผิด ก็ไม่ได้นะคะ ได้นะได้อยู่ค่ะ แต่มันเปลืองไงคะ เราก็ต้องใช้นะคะ ทุกอย่างคือเงินนะคะเพื่อนๆ รอให้เดือดนะคะ เอาไก่ออกมาเตรียมรอเลยค่ะ นี่คือเกล็ดขนมปังนะคะที่สาวอุดรใช้หยอด ไก่ทอดนะคะ ชุบแป้งทอดนะคะ แอนจะไม่ใส่กะละมังใหญ่นะคะ เกล็ดขนมปังนะ เพราะว่าเวลาแป้งที่เราชุบไปบางครั้งมันจะเกาะกัน เกล็ดขนมปังถูกเกล็ดขนมปังแล้วเขาจะเกาะกันเป็นก้อนแข็งๆนะคะ เวลาเคี้ยวถูกหรือกินถูกนี่ มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่สำหรับสาวอุดรคิดนะคะ หน่อไม้ค่ะ เห็นไหมคะ อาหารของเราค่ะ พริกหวานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำตาลกันนะคะ หมด โอ๊ย น้ำมันหอยค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ จากขณะที่เรารอให้หม้อเราเดือด แอนก็จะหันมาหยอดไก่เหมือนเดิมค่ะ เมื่อคืนข้างนอกแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ น้องสาวของสาวอุดรออกอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้มาช่วยหยอดค่ะ แต่ละคนรู้หน้าที่การทำแล้วก็งานเราก็จะไปเร็วนะคะ ถ้าข้างนอกเขาเสร็จเร็ว เตรียมพวกช้อนพวกอะไรแบบนี้เสร็จเร็ว เขาก็มาช่วยเราหยอดขนมปังหรือทอด เอ้ย หยอดไก่ค่ะ หรือทอดนู่นทอดนี่นะคะ ว่าข้างนอกเราก็ต้องออกไปเตรียมพวกช้อนพวกมีดพวกส้อมอะไรนะคะเพื่อนๆ บางครั้งก็ หันกระดาษทิชชู่ใส่กับช้อนไว้นะคะ เราจะบริการทั้ง พลาสติก ทั้ง ส้อมจริงๆนะคะ เพราะบางคนเขาก็มาเที่ยวเขาก็ไม่มีช้อนมีส้อมกินเขาก็ต้องเอาเป็นพวกพลาสติกนะคะ เรียบร้อยนะคะ สาวอุดรก็จะเอา เข้าตู้ไว้ค่ะ เห็นไหมคะ ร้อยค่ะ มาดูผักสิ ยังมีเหลืออยู่ไหม <laughs> ดำก็ใส่นะคะ เรียบร้อยค่ะ กะเพรากุ้งขลุกขริกของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ สาวอุดรฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้สาวอุดรด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้เพื่อนๆดูต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ